สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ค่ะในตอนนี้เนาะค่ะค่ะในคลิปนี้เนาะล็อกกิ๊กจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณแต้วน้อยเนาะแล้วก็หลายๆเซียนที่ให้มาอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะว่ามีเซียนไหนบ้าง ของซองสุวรรณกับเขาที่ตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ของแต้วน้อยคือกันเนาะเข้าตัวเน้นตัวเจาะตรงๆเต็มๆเนาะสำหรับของซองสุวรรณ12ของแต้วน้อยก็เป็นตัวกลับ62เนาะค่ะแล้วก็จะมีแนวทางของเซียนเจียระเข้าตัวเด่นเนาะจับคู่บ่เข้าของมาดามคำนวณค่ะ ในคลิปนี้ของเซียนซุ้มแนวทางต่องวดรอติดตามเนาะของเซียนหนุ่มหลุดไปต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆแล้วก็ของซองสุวรรณคือกันเนาะ <coughs> ของเลขลับนางฟ้าในคลิปนี้ เลขมีที่มา แล้วก็ของแอดเนาะแนวทางต่องวด แนวทางต่องวด เตรียมตัวแคปหน้าจอกันเนาะค่ะมักเซียนใดเฮาก็จัดเซียนนั้นถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัย FC แฟนคลับไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะกับขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนที่ให้มาวางทางช่องเนาะคะแล้วก็ FC แฟนคลับทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่อ่านคอมเมนต์อยู่แต่ยังบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆ FC น้องๆเพื่อนๆพี่ๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปแล้วนี่แอดจะไปตอบคอมเมนต์เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตามแล้วก็ดีใจนำสำหรับผู้ใดที่มาที่เฮงที่ปังไปกับเซียนๆที่เพิ่นเข้าเนาะในคลิปนี้เรามาตามต่อของซองสุวรรณค่ะ ของซองสุวรรณต่องวดเนาะค่ะก่อนจะไปต่องวดเมื่อคืนนี้ก็เข้าเต็มๆนะคะ ที่12อย่างที่กล่าวข้างต้นไปไว้แล้วเนาะเข้าที่ตัวเด่นที่1 2ตัวเน้นที่12เข้าเต็มๆนะคะสำหรับของซองสุวรรณมีใครตามใครมานใครเฮงใครปังกับซองสุวรรณกันบ่ดีใจนำค่ะถ้าผู้ใดได้ผู้ใดมานเนาะตามต่อค่ะวันพุธมื้ออื่นนี้คืนนี้แคปหน้าจอเอาไว้ไปเป็นแนวทางต่องวดลาวพัฒนาต่องวดค่ะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของซองสุวรรณให้เด่นที่5กับ7ค่ะงวดนี้ให้เด่นทั้ง2ตัวเนาะแล้วก็เลข2ตัวให้ที่51 71 53 73เน้นที่53กับ71ค่ะ เบิ้ลที่55กับ77 3ตัวให้ที่571 573แล้วก็557เน้นที่571ค่ะ แนวทางเลข3ตัวกับตัวเน้นหางเดียวเนาะของซองสุวรรณแคปหน้าจอค่ะต่อที่ของแต้วน้อยเนาะค่ะของแต้วน้อย ของแต้วน้อยเข้าที่ตัวเด่นเนาะ เด่นกอดคอกันมาแล้วก็จับคู่เพิ่นก็เน้นให้ที่ 62 เนาะค่ะ อาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะ สำหรับเลขบนออก 26 ล่างออก 12 เด่นมาทั้งสองตัวเนาะ แล้วก็จับคู่เข้าที่ตัวเน้นตัวเจาะของแต้วน้อย มีไผหามาเฮงปังไปกับสาวน้อย แต้วน้อย กันบ่เนาะค่ะ งวดนี้ก็ตามต่อ งวดนี้ตามต่อค่ะ ตัวเลขแนวทางสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้แต้วน้อยให้เด่นที่ 9 1 แล้วก็ 7 ค่ะ เลขสองตัวให้ที่ 91 71 97 แล้วก็เบิ้ลติดไว้ที่ 11 เนาะ เลขสามตัวให้ที่ 971 เลขเพิ่นบ่หลายหาง เลขสามตัวนี้จับวินกันได้เลย แคปหน้าจอค่ะ ไปกับแต้วน้อย ต่อที่ของเซียนจิระค่ะ เลขเด่นกำลังมาเนาะ งวดนี้เข้าไปที่เด่น 6 ค่ะ แต่ว่าจับคู่ยังมาบ่ถึงเนาะค่ะ ไปที่ตามต่อค่ะ เฮาไปใหม่และไปต่อค่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันพุธนี้ งวดนี้เพิ่นให้เด่นที่ 5 ค่ะ สองตัวให้ที่ 57 54 58 51 เน้นที่ 54 กับ 57 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 สามตัวให้ที่ 454 857 ค่ะ เน้นที่ 454 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นของเซียนจิระเนาะ <coughs> แคปหน้าจอกับเซียนจิระที่ให้มาเนาะค่ะ ต่อที่ของมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามเข้าตัวเด่นเนาะค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ แนวทางของมาดาม งวดที่ผ่านมาตัวเด่นก็ยังบ่หลุดค่ะ งวดนี้ก็ตามต่อค่ะ วันพุธนี้ เลขเด่นวิ่งบนล่างของมาดามคำนวณให้เด่น 7 กับ 8 ค่ะ สองตัวให้ที่ 70 80 71 81 เน้นที่ 70 กับ 80 ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ เบิ้ลที่ 77 กับ 88 สามตัวให้ที่ 780 781 แล้วก็ 778 เน้นที่ 780 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของมาดามคำนวณเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะ <coughs> ตามต่อค่ะ ของเซียนซุ้มค่ะ ของเซียนซุ้มเข้าแต่ตัวเด่นคือกันค่ะ เด่นที่ 6 จับคู่บ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะ กับตัวเลขแนวทาง แต่ว่าเลขเด่นยังถือว่าเดินดี ยังไม่หลุดเนาะค่ะ ยังมาให้เห็นอยู่ของเซียนซุ้ม ตามต่อค่ะมื้อนี้ สำหรับ แนวทางต่องวดสำหรับลาวพัฒนาของเซียนซุ่มให้เด่นที่ 5 ค่ะ รองที่ 6 สองตัวให้ที่ 65 65 85 86 แล้วก็ 76 ค่ะ เน้นที่ 65 กับ 85 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 กับ 66 สามตัวให้ที่ 256 285 แล้วก็ 568 ค่ะ เน้นที่ 256 กับ 285 ค่ะ แนวทางของเซียนซุ่มเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขสองตัว สามตัวสองหางเนาะ ต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มหลุดไปเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูด งวดนี้ให้ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะ บ่เข้า หลุดไป ตามต่อค่ะ วันพุธนี้ เซียนซุ่มค่ะ โอ้ เซียนหนุ่มเนาะ ของเซียนหนุ่ม ลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูด เด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 7 ค่ะ รองที่ 8 สองตัวให้ที่ 78 70 80 89 เน้นที่ 78 กับ 70 ค่ะ เบิ้ลที่ 77 กับ 88 สามตัวให้ที่ 787 789 แล้วก็ 780 ค่ะ เน้นที่ 787 กับตัวเน้นที่ 787 เนาะ เลขสามตัวหางเดียวค่ะ แนวทางของเซียนหนุ่ม เว้าอาจจะหลงหน้าหลงหนังแหน่เด้อค่ะ เว้าไปฟ้าวไป แถมยังมีเพลงมาแทรกซ้อนเนาะ ก็เลยสิอันนี้แหน่จักหน่อย ของเซียน <clears throat> ช.เชษชัยเนาะ ของ ช.เชษชัยก็หลุดไปค่ะ สำหรับแนวทางเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ต้องขออภัย FC แฟนคลับของ ช.เชษชัย ไปต่อค่ะ ตามใหม่ แนวทางต่องวดค่ะ สำหรับ ช.เชษชัยกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 8 ค่ะ รองที่ 0 สองตัวให้ที่ 81 01 80 83 03 เน้นที่ 81 กับ 83 ค่ะ เบิ้ลที่ 88 กับ 00 สามตัวให้ที่ 081 083 แล้วก็ 080 ค่ะ เน้นที่ 081 กับ 083 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะ แคปหน้าจอของ ช.เชษชัยค่ะ มาต่อที่ของเลขลับนางฟ้า สำหรับลาวพัฒนา หลุดไปหนึ่งแต้มเนาะ ของเลขลับนางฟ้าให้ 13 ออก 12 เนาะค่ะ อันเลขวิน ถ้าสมมุติเลขสามตัวเพิ่นก็วิน คันวินก็ได้นี่มาแน่นอนเนาะ ให้ 182 เนาะ เพิ่นก็วินแต่ 28 18 12 บ่ได้วินให้ จับคู่ไปบ่ฮอดเนาะ ตามต่อค่ะ ต่องวดสำหรับเลขลับนางฟ้า สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง วันนี้ให้เด่น 9 ค่ะ กับ 1 สองตัวให้ที่ 95 15 97 17 เน้นที่ 95 กับ 15 ค่ะ เบิ้ลที่ 99 กับ 11 สามตัวให้ที่ 915 917 แล้วก็ 991 เนาะค่ะ ตัวเน้นเน้นที่ 915 นะคะ เลขสามตัวของเลขลับนางฟ้า ต่อที่เลขมีที่มาค่ะ สำหรับของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาหลุดไปเนาะค่ะ ตามต่อค่ะ ไปใหม่สำหรับวันพุธของเลขมีที่มา ลาวพัฒนาต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง วันนี้ให้เด่น 8 ค่ะ รองที่ 6 สองตัวให้ที่ 62 82 64 84 เน้นที่ 82 กับ 84 ค่ะ เบิ้ลที่ 66 กับ 88 สามตัวให้ที่ 682 684 แล้วก็ 668 อันเน้นที่ 682 กับ 684 เนาะค่ะ แนวทางของเลขมีที่มา แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อที่ของแอดค่ะ ปิดท้ายเลขบ่เข้าเนาะ ต้องขออภัยเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ เลขเด่นกำลังมาสองงวดแล้วเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปสามสี่งวด สี่งวดหรือห้างวดติดนี่ละที่เลขบ่เข้า <laughs> เอฟซีเพิ่นเองขออันแนวทางย้อนหลังจักห้างวด แอดเลยว่าห้างวดนั่นน่ะมันบ่เข้าจักงวดซั้นดอก ขออภัยเอฟซีแฟนคลับหลายๆ เพิ่งจะเข้าเลขเด่นสองงวดเนาะ ในช่วงสิ้นเดือนปลายเดือน วันที่ 3 วันจันทร์ที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะ ต้องขออภัยหลายๆ แนวทางต่องวดค่ะ งวดนี้ของแอด มันมานำก้นคือใดบุนี่ 6 ออกไปแล้ว มันจะมาอีกบ่ สำหรับแนวทางของแอดให้เด่นที่ 6 ค่ะ หางเดียวตัวเดียว สองตัวให้ที่ 67 60 69 61 แอดเน้นให้ที่ 67 กับ 61 ค่ะ เลขสามตัวแอดให้ที่ 867 กับ 667 เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของแอดสำหรับเลขสามตัวเนาะ แคปหน้าจอ ตัวน้อยเกินไปก็แคปเอาแล้วของขยายเนาะ เพราะว่าแอดจะเรียงให้สามเซียน แล้วก็แคปหน้าจอ เลขมีที่มา เลขลับนางฟ้าของแอด แล้วอันนี้ของ ช.เชษชัย <coughs> ของเซียนหนุ่ม ของเซียนซุ่มค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่านในคลิปนี้เนาะที่ให้มาวางทางช่อง กราบขอบคุณขอบคุณมาดามคำนวณที่เป็นสื่อกลางกับเซียนๆทุกๆท่านที่ให้แอดมาเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณเซียนๆทุกๆท่านที่แบ่งปันแนวทางมาให้ลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังแรงใจ ถึงเลขสิหลุดเลขบ่เข้าก็เข้ามาคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ